กลางเดือนมกราคม 2566 เราชนะมีแจกเพิ่ม 7,000 บาท จริงไหม ดูด่วนก่อนแชร์กลางเดือนมกราคม 2566 ครับ ล่าสุดเลยนะครับ หลายท่านจะสงสัยในส่วนของโครงการเราชนะนะครับ โครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ให้เป็นเงินนะครับ แล้วให้เงินเปล่าด้วยนะครับ ให้ปุ๊บเนี่ยเป็นการเยียวยานะครับ แล้วก็หลายท่านเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ผ่านไม่ว่าจะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแอปเป๋าตังนะบัตรประชาชน หลายคนก็ได้กันไป นะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยจัดทำนะครับในช่วงของปี 64 นะครับ แป๊บเดียวเนี่ยนี่ปี 66 แล้วนะฮะ เรียกได้ว่าก็ นานหลายปีแล้วนะครับ ประมาณปีกว่าๆนะครับ เกือบจะ 2 ปีแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าโครงการเนี่ยก็เริ่มช่วงนะครับ ช่วง เริ่มได้ใช้กันแต่ละคนก็ได้ช่วงกุมภานะครับ แล้วก็มีนา 64 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันปี 6 แล้วนะครับ ยังมีโอกาสจะมีกลับมาหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณเจอข่าวนี้ที่ไหนนะครับ แนะนำว่าให้คุณลองไปเช็คที่เว็บไซต์ของเราชนะดูว่าจริงไหมนะครับ ล่าสุดผมไปเช็คเนี่ยเขาก็ยังเป็นข้อมูลของเป็นช่วงมกรา64นะครับ แล้วก็มิถุนา64นะครับ ซึ่งมันเป็นข้อมูลเก่านะครับ แล้วมันเป็นปี 64 ตอนนี้มันปี 6 แล้วนะครับ ต่างกันต้อง 2 ปีเนี่ย แสดงว่าข้อมูลปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเราชนะแน่นอนนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่รอคอยโครงการนี้นะครับ อาจจะต้องรอ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าประเทศเรายังไม่มีการปิดล็อกดาวน์และคนทำงานไม่ได้เนี่ย เหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นนะครับ คนทำงานไม่ได้ไม่เกิดขึ้น ก็จะไม่มีการแจกเงินเราชนะขึ้น เพราะว่าโครงการเราชนะมาให้ ก็เพราะเหตุผลนั้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นตราบใดที่ทุกคนยังทำงานได้อยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนตรงนี้เท่าไหร่ ก็จะไม่มีเราชนะนะครับ และตรงนี้เนี่ยถ้าจะมีข้อสงสัยในส่วนของตอนนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดของข่าวนะครับ ว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยจะมีให้เงินนะครับ 12,000 บาทนะครับสำหรับคนว่างงานมีจริงหรือเปล่า ถ้าอยากจะรู้ก็เดี๋ยวหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่คลิปนั้นเอาไว้ให้นะครับ ก็เลยถ้าจะสงสัยว่าทำไมต้องทำคลิปเหล่านี้นะครับ เพื่อบอกความจริงว่าจริงไหมจริงไหมมันเป็นรายการหนึ่งที่ผมอยากจะทำขึ้นมานะครับ เพื่อให้ข่าวปลอมเนี่ยลดลง ในช่องทางต่างๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณรู้ความจริงนะครับ จาก ผมจากข้อมูลที่ผมได้เล่าให้ฟังเนี่ยแล้วรู้บอกวิธีการตรวจสอบความจริงด้วย คุณก็จะเป็นเหยื่อของข่าวเหล่านี้น้อยลง ข่าวเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นน้อยลงนะครับ เพราะว่าผมลองสังเกตนะว่าผมหยุดทำเนี่ยข่าวเหล่านี้ก็ระบาดออกมาอีกแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็จะต้องทำมาเรื่อยๆนำเสนออัปเดตให้คุณเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นบริการที่ผมจัดทำให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องครับสงสัยในส่วนไหนในโครงการอะไรนะครับ ว่าจะมีแจกอีกหรือเปล่า มาสอบถามความจริงจากผมได้นะครับผมก็มีวิธีการตรวจสอบในแบบของผมที่ตรวจสอบแล้วได้ผลจริงอย่างแน่นอนนะครับก็ข้อมูลผมไม่ได้เอาอะไรจากอะไรมากมายเลยครับเอามาจากข้อมูลจากภาครัฐแหละแต่ผมสรุปย่อยให้คุณเข้าใจง่ายๆอธิบายให้ฟังง่ายๆนั่นเองนะครับขอบคุณท่านจากหัวใจที่ตามรับชมกันมาตลอดนะครับอย่าลืมไปดูโครงการต่างๆว่ามีจริงไหมหลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้นะครับเป็นรายการต่อไปนะฮะจะใส่เอาไว้ก็ลองไปดูได้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ